สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเจ้าด่างโชคชัยเดินเล่น ในวันที่หาที่ผูกออมคอ ครับ ก็ ก็จัดวักของพอสมควรนะครับ เดินดี แต่ วัวพันธุ์ไทยสายลานนี่ครับ ต้องส้นตะพายเพื่อจะลงแข่งขัน ในอนาคตและตอนนี้มันเพิ่งจะหาเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกงัว เกิดจากแม่ สายตะปูกับตะยูนผสมกันนะครับ พอมันก็มาได้ตะปู นะครับ ก็เลยออกมาด่างแบบนี้นะครับ เกิดเมื่อ สิบสอง เมษายน ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ก็ได้ หาเดือนแล้ว ครับ ทุกวันครับ เย็นถ้าผม มาไม่มืด ก็จะจูงเล่น นะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ใดผม ทางนี้ปลูกอินทผลัม เก็บผลผลิตได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ที่เห็นก็มีบ่อน้ำ สำหรับทำการเกษตรทั่วไป ส่วนหนึ่งก็ เลี้ยงปลาบ้างอะไรบ้าง ครับ